จันทบุรีเดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดผ่าน ห้า F ดึงอำนาจละมุนสร้างเสน่ห์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ว้าวกับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมพลอยจันทร์ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดจันทบุรีครั้งแรก เพื่อสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์แนวทางสำคัญที่จะยกระดับและพัฒนาความสามารถด้านความคิดสร้างสรรค์ของจังหวัดจันทบุรี ให้สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัด ผลักดันสู่การส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำของประเทศไทยในเวทีโลกต่อไป จังหวัดจันทบุรีขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์โดยมุ่งเน้นส่งเสริมวัฒนธรรม ห้า F ประกอบด้วย หนึ่ง ด้าน festival นะคะเป็นงานประเพณีสงกรานต์จังหวัดจันทบุรี กิจกรรมควายเพิงเริงสงกรานต์ทองทั่ว กิจกรรมสืบสานงานประเพณีแห่รอยพระพุทธบาทผ้า และชักกระเยาะเกวียนพระบาท สอง ด้านแฟชั่น สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอัญมณีและเครื่องประดับผ่านการพัฒนากำลังคนทักษะสูง สร้างอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อยกระดับวงการอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับให้เท่าเทียมระดับสากล โครงการบริหารจัดการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน จัดทำองค์ความรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ลายเสือกกจันทบูรณ์ สาม ด้านการท่องเที่ยว เปิดพื้นที่สร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เมืองพะเนียด โครงการส่งเสริมศักยภาพและความพร้อมชุมชนคุณธรรม เที่ยวชุมชนยนต์วิถี พัฒนาศักยภาพนักเล่าเรื่องชุมชนต้นแบบสี่ ด้านหนังสือองค์ความรู้ค่ะ โครงการจัดทำองค์ความรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ลายเสือกกจันทบูรณ์ การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ติ๊กต็อก หัวข้อเรื่องดีๆที่จันทบุรี ห้า ด้านสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม การประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขยายผลภูมิปัญญา ศิลปินสู่การพัฒนาอาชีพระดับภูมิภาค และ หก ด้านอาหาร โครงการขับเคลื่อนจันทบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ